เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะครับ มาอยู่กับผมแบงค์เช่นเคยนะครับ กับเกม NFT เนาะ Step Hero นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นที่ผมโพสต์แล้วนะครับ ที่บอกว่า เกมนี้น่าสนใจนั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกม RPG นะครับผมที่รันอยู่ใน BSC แล้วก็ใน Matic นะหรือว่า Polygon นั่นเอง โดยเกมนี้นะครับเป็นแนวเกมเกี่ยวกับ Battle เลย VP Battle แล้วก็ในส่วนของเรื่องของกราฟิกหรือว่าอะไรเนี่ยผมมาได้ไปลองดูแล้วเขาก็เคลมในส่วนหนึ่งเลยนะครับ ประสบการณ์ของเขานะครับ 15 ปีเลยนะครับเพื่อนๆ นี่มันมี title ให้เราดูด้วยนะ เพื่อนๆก็ดูก็ได้ เสียงเพราะนะ ลองมาดูครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่อง แล้วก็ในส่วนของเหรียญไอ้ตรงนี้นะครับ Step Hero นะครับ ก็ไปตั้งใน CoinMarketCap เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้ก็เพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับ โดยจะเปิดขายนะครับผมวันที่ 15 สิงหานะครับ ราคาอยู่ 3 บาท ราคาที่เขาตั้งไว้นะ ราคาไพนั่นเอง แล้วก็เหรียญที่จะมาปล่อยขายนะครับ2นะครับ2,400,000 เหรียญ อันนี้คือ 100% เลยนะ ที่ปล่อยขายใช่ไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ 100% ทำไมปล่อย 100% เลย นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวก็ในหน้ารูปแบบจะประมาณนี้นะ เป็นเกี่ยวกับ NFT ตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เป็นของตลาดนั่นเอง ตรงนี้ก็ล็อก ในส่วนของ MetaMask แล้วก็เลือกในส่วนของ BSC นะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับผมก็ไปเลือกในส่วนของ Matic ก็ได้ ผมว่าน่าจะเป็นทั้งสองเครือข่าย มันดีตรงที่ว่าใครที่อยู่ Matic นะครับผมก็ไม่ต้องไป swap เป็น BSC หรือว่า swap กลับไปกลับมา ผมว่าเหมาะมากเลยตรงนี้ ส่วนตัวผมชอบเลยนะ ไอ้ตรงเนี้ยแล้วก็รายละเอียดมันเยอะมากนะครับ แล้วก็มีทีมงานด้วย ตรงนี้น่าสนใจนะครับ มีเรื่องของ Twitter นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะ ผมเห็น Twitter แวบๆเนี่ยนี่นะครับผมที่เราติดตาม Telegram ก็มีด้วย เพื่อนๆก็เข้าไปติดตามข่าวสารก็ได้ ตรงนี้นะครับผม Twitter นี่ผมก็เข้ามาเพื่อนๆดู มีคน follow ไปแล้วนะครับ 40,000 กว่า ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เกมยังไม่เปิดเลย แล้วก็เหรียญยังไม่มีเลยด้วยซ้ำนะ แต่เขาประกาศแล้วนะครับผมในนี้นะ วันที่ 3 สิงหานะครับ แต่ <coughs> ที่ผมอัดวันที่ 4 ก็ขอประกาศนะครับผมจะขายเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญฮีโร่นะ เขาตั้งชื่อว่าฮีโร่นะ <coughs> นะครับ อยู่ 0.1 ผมว่าเหมาะพอดีเลยนะครับ ผมอาจจะซื้อไว้ ผมมองเกมนี้แล้วเป็นเกม RPG ที่ผมชอบนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูที่ผมชอบเพราะอะไร ตรงนี้นะครับ 0.1 อ่ะ ผมว่าเกมนี้ผมจะมาลงทุนสัก 5,000 ถึง 10,000 บาทละกัน แต่ถ้าเกมมันไปรอดนะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับ ว่ามันน่าลงทุนหรือไม่น่าลงทุนนะครับ อันนี้แล้วก็แต่เพื่อนๆเลย เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะบอกเพื่อนๆเจาะจงได้เอ้ยต้องน่าลงต้องลงทุนนะ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันเป็นเงินของเพื่อนๆเอง ตรงนี้เป็นส่วนของตลาดนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับเพื่อนๆหรือว่ามีแล้ว ยังไม่มีจะมีได้ไง มีไหมเปิดเซตอะไรอย่างนี้นะครับมีฮีโร่ฟาร์มด้วยเหรอ อันนี้หน้ากลับมาหน้าเด้งเด้งมาหน้าเดิมแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ wallpaper นะครับ Step Hero นะเขาก็ยินดีต้อนรับนะครับตรงนี้ผมจะแปลคร่าวๆแล้วกันนะครับประสบการณ์ของทีมงานนะครับผม15 ปีนะครับแล้วก็ run ผมชอบนะครับที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้นะครับ run ในส่วนของ BSC แล้วก็ในส่วนของ Polygon นั่นเองตรงนี้คือเป็นข้อที่ได้เปรียบสำหรับเกมอื่นๆนะครับเพราะ1ค่าฟรีมันถูกในส่วนของ BSC แล้วก็ Polygon นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น NFT นะครับ Market Price ด้วยนะคือมีเงินหมุนเวียนนะครับไม่ต้องกลัวเงินเฟ้อเลยสำหรับเกมนี้ อันนี้ผมพูดเกินไปหรือเปล่า <laughs> นะครับก็ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้า Step Hero ละกัน RPG เกมนะครับ อันนี้เดี๋ยวบทนำตรงนี้มีบทนำเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ตัวละคร ไอ้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไอ้บนนี้เพื่อนๆก็มาดูกันได้นะเขาก็เคลมเรื่องของกราฟิกนะครับแล้วก็ ในการเล่นนะครับแล้วก็สร้างรายได้นะครับหลักๆนะครับก็ PVP ผมว่าเกมNFT ก็ PVP นะครับที่มันจะสร้างรายได้ให้กับเราเนาะแล้วก็มีในเรื่องส่วนของการขายไอเทมนะครับพวกยาพวกอะไรในเกมไอ้ตรงนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะทำมันจะเฟ้อหรือเปล่านะครับในส่วนของน้ำยาหรือว่ามันต้องมีอะไรที่เอาน้ำยาไปใช้แต่ผมว่ามันต้องมีอะไรอยู่แล้วแหละ <laughs> dev อะปูมาดีแล้วนะครับในส่วนตัวของผมนะที่เขียนไว้แล้วก็ส่วนของตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับข้อที่3อ๋ออัปเกรดตัวละครนะครับ อัปเกรดตัวละครให้มันเก่งขึ้นนั่นเองส่วนตัวใครที่แบบสายฟรีอาจจะไม่อยากอัพเนาะสมมุติถ้าเรามันคุ้มกับค่ามันคุ้มกับเงินที่เราเล่นได้ต่อวันแล้วใครจะไปอัพตัวแต่ยิ่งอัพนะครับเงินก็ยิ่งได้เยอะ ประมาณนี้โอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหน้าอันนี้ก็คือ title นะครับคลิปเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นเลยก็ไปดูคลิปก็ได้จะได้เข้าใจง่ายนะไอ้ตรงนี้ผมจะไปเร็วหน่อยละกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมน่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของตัวละครแล้วก็การวางแผน แล้วก็มีเรื่องของ quest เนี่ยผมชอบมากผมบอกเพื่อนๆเลยถ้าเกมไหนที่มี quest อ่ะคือมันไปต่อได้นะครับ quest rank หรือว่าทำให้ลูกในเกมอ่ะมันสามารถมีความท้าทายเหมือนมันได้เล่นอ่ะเพื่อนๆมีการวางแผนนะครับตรงนี้คือผมชอบนะแล้วก็ในส่วนของไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นในการ นี่ไงรางวัลนะครับก็คือเราชนะเราก็ได้รางวัลอะไรประมาณเนี้ยPVP นะใครที่สายหัวร้อนก็อาจจะหนักหน่อย <laughs> อันนี้คือแผนที่นะครับผมพอเจอแผนที่นี้ผมคิดถึงเกม3ก๊กเลยเพื่อนๆใครที่เคยเล่นเกม3ก๊กในมือถือนะคุณไหมที่เราต้องไปลง dungeon นี้นะครับไปอีก dungeon หนึ่งถ้า dungeon นี้เราไม่ไหวก็อยู่ที่เดิมนะครับฟาร์มเลเวลหรือว่าฟาร์มของไปอัพตัวอัพอะไรก่อนคือผมว่า step แรกของเกมที่เขาวางไว้ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆขายเหรียญก่อนเว้ยผมเข้าใจเลยคือใครที่ขายเหรียญก่อนเขาก็ได้ก่อนใช่ป่ะล่ะ แต่เขาอาจจะได้ในราคาเหรียญที่ถูกนะครับ พอมูลค่ามันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ คนที่ขายก่อนก็จะเสียดายนะครับ ที่มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ มันจะมีสายลงทุนนะครับ ที่มาลงทุนแล้วก็ทำอัปเกรดตัวละครให้มันเก่งขึ้นนั่นเอง ตรงนี้คือน่าติดตามเนาะ ในส่วนของ Hero Shop ใช่ไหม อันนี้ร้านค้านะครับ จะเป็นร้านค้าของฮีโร่ไอ้ตรงเนี้ยคือผมลองดูแล้ว step นะครับ Step Point เนี่ยเขาน่าจะเอาเหรียญในเกมที่เราพูดไปนะครับ เอามาใช้จ่าย มันก็จะเป็นเกิดการหมุนเวียนแล้วเกิดสภาพคล่องนั่นเอง หรือเอาไป stake ได้นะ จะเป็น stack แล้ว <laughs> โอเคนะครับ ไอ้ตรงนี้แผนที่โลกนะ ผมก็ดูคร่าวๆ แล้วตรงนี้คือผมยังไม่เข้าใจตรงนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือถ้าเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ก็อธิบาย ผมก็ได้นะ ผมยังงงๆอยู่นะครับ แต่ผมอะคาดเดานะ อันนี้คือผมคาดเดาว่า ถ้ามันมีแผนที่แล้วมันจะมีขายที่หรือเปล่าวะ แปลว่าผมต้องเตรียมเงินส่วนหนึ่งที่เขาจะประกาศ ขายแผนที่หรือว่าขายพื้นดินอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าน่าเหมาะเหมือนกันนะ แต่ในส่วนของตรงนี้มันมีเรื่องของบอสด้วยนะครับผม ในการทำ quest อะไรประมาณนี้ PVP Battle ตรงนี้เพื่อนๆน่าจะสนใจนะครับผม ก็จะมีในเรื่องของ PVP ที่เป็นnumber นะ 3 กับ 5 นะครับ หรือว่าตัวละครอ่ะ มีเลือก 3 ตัวละครลงไป 5 ตัวละคร แปลว่าคนที่มี 3 ตัวละครก็สามารถเล่นได้ แต่จะมีโอกาสแพ้สูงกับคนที่มี 5 ตัวละครนั่นเอง แต่ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะ 3 ก็เจอ 3 ครับ 5 ก็เจอ 5 แล้วต่อไปเป็นการต่อสู้แบบ auto ตรงเนี้ยก็คือว่าเราอะต้องเซตของต่างๆนะครับ ใส่เข้าไปในตัวหรือว่าผมอะไม่แน่ใจว่ามันจะมีระบบการ์ดหรือเปล่านะ เซตไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ auto เหมือนเกม Splinterlands เลยที่เราต้องจัดเอาการ์ดใส่เข้าไปแล้วก็ไปเล่นนะครับ ผมว่าจะคล้ายๆแบบนั้นมากเลย ตอนนี้ <laughs> พูดถึงเกมนั้นแล้วรู้สึกหัวร้อนนะครับ วันนี้ผมแพ้ยับเลย แล้วก็ไพ่ผมตกหนักมากนะครับ เปอร์เซ็นต์ชนะ อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปเป็นแบบ manual ไอ้ตรงเนี้ยคือ มันจะเป็นแบบว่าใช้ทักษะแหละนะครับ ผมว่า auto กับ manual เนี้ยในส่วนของรางวัลน่าจะแตกต่างกัน แปลว่าใครที่ auto อาจจะได้เรื่องของเลเวลครับ แต่คนที่ manual อาจจะได้ในส่วนของรางวัลเหรียญในเกม แล้วก็ในเรื่องของเลเวลที่มันดีต่อกัน ผมว่าไอ้ตรงที่ auto เนี่ยเขาเอามาใส่กับคนที่ทำงานด้วยนะ ผมว่า dev มองขาดนะครับในเรื่องของ auto เพราะว่าแต่นะครับมันก็มีข้อเสียนะ auto เนี่ยคือมันสามารถ ทำฟาร์มได้นะครับหมายถึงว่าบางคนเขาอาจจะเล่นมือถือหลายเครื่องหรือว่าหลาย ID เนี่ยมันอาจจะเขา auto ฟาร์มในส่วนของเลเวลตัวแล้วก็ขายตัวไอ้ตรงนี้ก็น่าติดตามนะครับ มันยังมีข้อเสียนะระบบ auto นะครับ คือถ้าเพื่อนๆเล่นเกมมือถือแล้วมีระบบ auto อ่ะเหมือนเพื่อนๆไม่ได้เล่นเกมมือถือกดกดกดไปเถอะนะครับ <laughs> ใช่ไหมโอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวละครนะครับผมที่เขาวาดไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูแต่ละอันเลยนะครับ เป็นในส่วนของฮีโร่ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของระดับ 3 ระดับนะ ผมว่าน่าจะอัปเดตตัวละครและอัปเกรดหรือว่าอัพเลเวล ในส่วนของตรงเนี้ยผมว่าราคาเวล3น่าจะสูงขึ้น เพราะว่าคาบเกี่ยวระหว่างกระโดดต่อกันนะผมว่ามัน <coughs> น่าจะใช้เวลานะครับ เสียงหายแล้ว <laughs> อะไรกัน ประมาณนี้นะครับตัวละคร ก็ผมชอบนะ แต่ผมก็ยังแปลกใจนะครับ ลายเส้นมันยังไงไม่รู้นะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเปิดจริงอ่ะ มันจะ ถ้าทำเป็นตัว 3D หรือว่าตัวที่มันน่ารักน่ารักกว่านี้ ผมว่าน่าจะโอเคเลย กลมๆอ่ะนะครับ <laughs> พูดกลมๆแล้วมันก็จะไปแอ็กซี่อย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอเคนะครับ นี่ตัวละครเท่นะ พอสมควรเลย ผมชอบอีสายนี้มากเลยนักเวท Invoker ปะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ดอเรนเจอร์นะครับ skin ใหม่อะไรอย่างงี้ <laughs> ว่ะ เท่เท่เท่ Lord Knight มี Lord Knight ไหมเอ้ย ไอ้นี่อะไรวะ ผมจำไม่ได้ตัวธนูที่อยู่ในดอท อะไรวินวินสักอย่างอ่ะ ตัวเนี้ย <laughs> แม่งเท่ดีว่ะ ต่อไปเป็นส่วนของ monster นะครับ หรือว่าศัตรูนั่นเอง ในส่วนของตรงนี้ผมว่า Butcher ให้ตายเถอะ เฮ้ย เอ้ยผมแป๊บนึงนะ เขาเอา concept มาจากไอ้ .a หรือเปล่าเนี่ย Butcher จะชัด Butch เนี่ยก็ Butcher นะครับ เพื่อนๆดูดิ <laughs> ไอ้นี้คือผมหลุดหัวเราะจริงๆเว้ย เพราะว่าผมกลัวแต่เรื่องลิขสิทธิ์อะดิ ประเด็นคือตัวมันเหมือนกันเลยนะครับ ดูดิเคียว มันไม่เป็นตะขอเนาะ มันเป็นมีดนะครับ Butcher ร่างนี้โคตรเท่นะครับ เอเลี่ยนอยู่ข้างบน ว่ะ มีไหนตัวไหนเหมือนไหม มีหมดยัง Ultimate เอ้ย ใช่ Ultimate ในร่างของนินจา <laughs> ผมมาโยงไปหมดได้หมดเลย ไอ้นี่ตัวนี้เลย ไอ้ตัวอะไรวะ โอ้ผมจำชื่อไม่ได้ครับ .a เนี่ยผมก็จำชื่อฮีโร่ไม่ค่อยได้นะ ตัวเนี้ยแวมไพร์ที่มันเป็นแวมไพร์ skill 4 บินเร็วนะ ที่เป็นบินข้ามทุกอย่างนะ ไอตัวโอเคน่าจะหมดแล้ว <laughs> ไอตัวนี้เดอะโบอีกนะ ใช่ไหม ที่มันถือธนูนะ แต่ถือขวานอันนี้ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นวอร์ดนะ <laughs> เท่ว่ะ แม่งเอ้ย ไอ้ซาลาด้า ให้ตายเดี๋ยวแม่งมาทุก ผมว่าแม่ง dev แม่งน่าจะได้ concept จาก .a แล้วแหละ <laughs> โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ ดูมก็มาด้วยนะ โอ้ช้างนี้น่าจะคิดถึงฮอนเลยนะ ที่มันมีตัวช้างอยู่ โอ้เท่ว่ะ เท่ว่ะ ไอ้ยูซ่ามาทำอะไร เอ้ย มันเรียกว่ายูซ่าหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆ ยูซ่า หรือ UC <laughs> ที่มันอยู่ใน DOT นะครับ ไป DOT อย่างเดียวเลยนะครับ ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวในส่วนของ NPC นะ มี NPC ด้วยเหรอ เท่ดีนะ โอ้โห NPC เหมือนขอทานเลยว่ะ แต่ก็เท่อะผมทำแบบว่า คือจริงๆ ถ้ามองเป็นดูเป็นเกม NFT นะครับ หรือว่าเป็นภาพ NFT แล้วก็ ผมว่าสวยนะ ลายเส้นอะสวยเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปดูในตัวละครหรือว่าดูในเกมเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน น่าจะหมดแล้วมั้ง อันนี้ก็เป็นแผนที่ background นะครับ เท่ไหม มีอะไรเท่ๆไหม นี่รูปแบบนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย โหลดช้ามาก แรมอะไรเนี่ย <laughs> แรม8ก็อย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆ นะครับ background อ๋อ นี่ไง มีทั้งหมด 5 ตัวจริงๆ น่าเล่นอะผมว่าเล่นในมือถือได้แน่เลย แต่ผมว่าเกมเปิดอะผมน่าจะเป็นในการทดลอง ไม่รู้นะว่าเขาจะทำในส่วนของ PC ก่อนหรือว่าในมือถือนะครับ มันยังไม่มีบอกมีไหม เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีก็ได้ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ ต่อไปในส่วนของ Hero NFT นะครับ ไอ้ตรงนี้เขาจะพูดในเรื่องของตลาดนะครับผมที่จะวางขาย ตรงนี้เพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะ มีในส่วนของ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เปอร์เซ็นต์หรอ หรือว่าเราขายเขาทำเป็นเกี่ยวกับไอ้ตัวนั้นหรือเปล่า คือคนที่ขาย อ่ะสมมุติถ้าผมซื้อตัวนี้มาใช่ไหมเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช่ระบบนี้หรือเปล่า ไอ้ตัวของไอ้เนี้ย แป๊บนึงนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราซื้อผมมาเป็นคนที่มีตัวละครนี้หรือว่าเปิดได้การนี้ใช่ไหม แล้วผมนะครับ ไปวางขายหรือว่าไปปล่อยเช่า แล้วคนนั้นซื้อนะครับ ผมก็จะได้เงินนะครับ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ กลับมาด้วย แล้วคนนั้นไปต่อมันก็จะแบบว่าได้ผมก็ได้เก็บเปอร์เซ็นต์มาเรื่อยๆ หรือว่าค่าคอม เฮ้ย ผมว่าถ้าระบบเนี้ย มันจะเป็นระบบที่แบบว่าต่อยอดกันมากเลยนะ คนแรกที่เปิดการ์ด คือการ์ดอาจจะมีคุณค่ามากนะครับ ผมเรียกการ์ดอีกแล้วนะครับ ติดการ์ดจริงๆ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ อื่นๆ เพื่อนๆก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะ ตรงนี้นะครับ น่าจะหมดอย่าง เมื่อกี้ผมเจอพูด .a ไปแล้วจบ <laughs> ในส่วนตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของตลาดนะครับผม สเต็ป การเปิดขายเหรอ unlock อ๋อ นี่ไง 3 โอ้โห นี่เหรอ เฮ้ย ถ้าจะขายอย่างนี้เพื่อนแพงมากเลยนะ โอ้โห เหรียญ 1 เหรียญเท่ากับ 3 บาทใช่ไหม 3 บาท ก็แพงเลยนะเนี่ย มันเพื่อนๆก็ลองเอาไปคูณดูนะครับ 90,000 นะครับผม <laughs> สมมติว่าถ้าเปิดอย่างนี้ผมว่าไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่นะ แล้วก็มีเรื่องของเลเวลนี่ไง เดี๋ยวผมขอแปล ผมว่ายังไม่ได้แปลถึงหน้านี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นระดับการสะสมของฮีโร่ทั้งหมด 4 อันดับนะครับ สูงสุดคืออันดับ 4 อ๋อ จะมี 2 ตัวที่มีพลังพิเศษและยากที่จะรวบรวมหรือว่าหายากอย่างนี้เหรอ น่าสนใจพอสมควรนะ อันนี้เป็นโทเค็นนะครับ ชื่อโทเค็นนะครับ เป็นฮีโร่เลย ผมว่าไม่แน่ใจว่าเหรียญเนี้ยมัน มีชื่อเหรียญนี้ยังนะ แปลว่าเขาใช้เหรียญนี้ก็โอเค มันจะมี 2 เหรียญนะครับ ผมอะคาดการไว้เหรียญ Step Hero นะครับ จะอยู่ในเกมนะ แต่แปลว่าสมมุติถ้าเราเอาเหรียญ Step Hero นะครับ มันก็จะต้องมาแลกเปลี่ยนในส่วนของเหรียญฮีโร่อีกหนึ่งที มันก็จะเกิดนะครับผมสภาพคล่อง <laughs> อันนี้คิดเองเออเองนะครับเพื่อนๆ supply นะครับมีทั้งหมด 100 ล้านค่อนข้างน้อยนะครับปานกลางค่อนข้างน้อยผมบอกเลยนะ 100 ล้านเหรียญเอง แล้วเขาเพิ่งเปิดเขาเปิดขายนะครับ2,400,000 เหรียญแล้วเป็น 100% อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเปิดขายทั้งหมดเลยแปลว่ามันต้องมีคนที่แบบว่า ซื้อเยอะดิ ซื้อเยอะแล้วเขาค่อยปล่อยสภาพคล่องออกมาอีก แต่จริงๆเขาก็มีเหรียญอีกเยอะเลยนะ เขาปล่อยแค่มา 2 ล้านเองให้คนซื้อ ผมจะจัดแน่ๆนะครับ นี่ไง 100M นะครับ มีโทเค็นทั้งหมด 100M ถือว่าค่อนข้างน้อยปานกลาง อ๋อ นี่ไง เปอร์เซ็นต์บอกแล้วนะครับ ว่าใช้ในส่วนของอะไรบ้าง ในตรงนี้เดี๋ยวผมศึกษาเพิ่มเติมนะครับมินิ nothing โอ้โห คือเปอร์เซ็นต์เยอะ อันนี้ผมไม่เก่งเรื่องเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะ น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราแปลดูไปด้วยกันแล้วกันนะ ขายเมล็ดพันธุ์เหรอ นี่ไงสภาพคล่อง 20% สิ่งจูงใจในเกม อ๋อ 10% ต่อเดือน มีสิ่งจูงใจด้วยเหรอ นี่ไงที่เขาขายนะครับ เขาขายน้อยมากนะ 2.4% นะครับ แล้วก็ทีมนะครับ ล็อก อันนี้น่าจะเป็นการเผาหรือเปล่า ไม่มีการเผานะ ที่ผมสังเกตดูนะครับ การพัฒนานะครับผม 7.85% การพัฒนานี้น่าจะเป็นตาม step ตาม step ไปนะครับผม ตาม step ไตรมาสไป ประมาณนี้นะครับ โอเค อุ้ย นี่ไง ผมก็กำลังหาทีมเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของทีมยังไม่เปิดเผยตัวตนนะครับเพื่อนๆ นี่นะ แต่ก็เขาก็มีในรูปแบบทีมให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ คือเขาใช้เป็นหน้าตาตัวละครอย่างนี้เหรอ แต่เขาเคลมนะครับผมประสบการณ์นะครับผม 15 ปีเพื่อนๆ ต้องเชื่อใจนะครับ แล้วก็มีรางวัลในตัวนี้ด้วย เดี๋ยวผมขอไปดูนะครับ ไม่มี โอ้โห รางวัลแนวคิดเกมยอดเยี่ยม แปลว่าเขาคิดเกมนี้ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรนะเนี่ย นะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษา พันธมิตรด้วย error เลยเห็นไหม ถ้าผมแปลภาษาจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เปิดตัวแล้วนะครับผมที่ปรึกษา มีตัวโอเค น่าเชื่อถือครับเพื่อนๆ ตรงนี้เลย น่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือ ถ้ามีแบบนี้แล้ว แล้วก็ partner นะครับผม partner อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ ไม่คุ้นนะครับ partner เป็นส่วนของ นักลงทุนพันธมิตรนะครับผม ICE อันนี้เรื่อง partner นี้ข้อมูลไม่มีเลยนะ <laughs> ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวไปศึกษาเรื่องของ partner ก่อนละกัน แต่ถ้าใครรู้ว่า partner น่าเชื่อถืออะไรหรือเปล่า อันนี้ก็พูดคุยกันได้นะครับ ผมไม่ได้ศึกษาในส่วนของไอ้ตรงนี้เลยนะ พูดถึงเกม พูดถึงรูปแบบเกมไปแล้วไปต่อไม่เป็นเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ ไอ้ส่วนของไอ้ตัวนี้นะครับ นะครับผม เทคนิคนะครับ ระบบ อ๋อ ระบบโครงสร้างนะครับ นี่ไงมันจะมีของส่วนของ Polygon ด้วย แปลว่าเขาเอาทั้งหมด 2 กลุ่มเลยนะครับ ชอบ อันนี้คือผมให้เต็ม 10 เลยนะ เพราะว่าสำหรับคนที่อยู่อีกที่หนึ่งต้องย้ายมาอีกที่หนึ่งนะครับ เปลืองค่าแก๊สพอสมควร อ่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของไอ้ตรงนี้ อ๋อ อันนี้ความปลอดภัยนะครับผม โอเค ระบบอัจฉริยะ อันนี้ Error อีกแล้ว ถ้าเราแปลเป็นไทยจะเป็นแบบนี้นะครับ จะ Error ตลอดเลย Hero Farming โห มันมีฟังก์ชันเยอะมาก <laughs> นะครับ อันนี้เพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันเนาะนะครับ มันก็มีอะไรให้เราได้ดูเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอ้ย ผมว่าเกมนี้ผมน่าจะเอาใจผมไปเลย นะครับผม roadmap นะครับผมก็ นะ ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 นะครับผม อันนี้ขยายดูได้ไหม จะเล่นได้ตอนไตรมาส 4 นะ อันนี้ก็เริ่มไตรมาส 2 อยู่นะครับ ถ้าผมว่าถ้าจะเอาสมบูรณ์จริงๆ ก็น่าจะไปไตรมาส 4 เลย น่าจะสิ้นปี อาจจะได้เล่นสิ้นปีนะครับ เดี๋ยวเราแปลไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับผม อันเนี้ย ก็จะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วแหละนะ ที่เรากำลังทำคลิปกันอยู่นะครับ ไตรมาส 3 นะครับผมก็จะเปิดในส่วนของขาย เฮ้ย แป๊บนึงนะ เปิดตัวสะสม บน Polygon ไปแล้วเหรอ เขาบอกเปิดตัวเว็บไซต์แล้วก็ปล่อยหน้านี้ไปแล้วนะ ไตรมาส 3ผมว่าเราน่าจะอยู่เรื่องของไตรมาส 3 นะครับ เพราะมันจะมีในส่วนของเปิดตัวขายสาธารณะ อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเลย แต่ไตรมาส 4 เราได้เล่นตัวเกมนะครับ เปิดตัวเกม RPG เลย ตัวอย่าง มันจะมีตัวอย่างเข้ามาก่อน เขาจะทำเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ 1 2 ผมว่าไอ้ตรงไตรมาสอะเองถือว่าน้อยนะ แค่ 4 ไตรมาสเองครับ มันน่าจะมีแบบว่าไตรมาส 5 ไตรมาส 6 ที่วางแผนไว้ว่าจะทำอะไรต่อ แป๊เขานึกออกคร่าวๆประมาณนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ น่าจะหมดแล้วนะครับ ความเชื่อถือผมก็ให้ประมาณ 8 เต็ม 10 นะครับ ในเรื่องของ partner ผมยังไม่แน่ใจนะ ตรงนั้นผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลไว้เลย โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าไป follow ด้วยนะ ติดตามข่าวสารนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันเสมอมา เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า